ทำเลย นี่ชมพู่นะครับไม่เจอ7 ปีกว่านะครับ โตขึ้นนิดนึง แล้ววันนี้นึกยังไงมาได้
อยากกิน
นั่นเหรอ บีมอ่ะ
พี่บีมอยู่บ้าน
ไม่ยอมมา บีมทำเก่งเก่งที่สุด ชมพู่ก็เก่ง ชมพู่ร้องเพลงเป็นไหม ไม่เป็น ถ้าเกิดวันไหนอยากกินฟรีร้องเพลงทำไปร้องเพลงไปด้วยได้กินฟรีเลย ดีไหม เอาเพลงช้าๆนะไม่เอาเพลงเร็ว สับง่ายไหมสตรอเบอรี่มันไม่แข็งลุงอ่ะลืมเปิดตู้เย็น แล้วจบป.4 แล้วก็ต่อป.5 ที่ไหนอ่ะ
ที่โรงเรียนมาลี
เอาที่เดิม เรียนมาลีจนถึงม.6 เลยไหม แล้วถ้าจบม.6 ไปเรียนต่อไหนอ่ะ
ไม่รู้เลย
อ้าวเหรอ อยากเป็นอะไรอยากทำงานอะไร
อยากเป็นคุณครู
เป็นครู เวรกรรม อย่าเป็นเลยเป็นครูมันเหนื่อย เจอเด็กดื้อเข้าไปเหนื่อยเลย มาลีเด็กดื้อไหม ดื้อเหรอ ลุงอ่ะเคยเป็นคุณครู สอนอาชีวะ ดื้อมาก โคตรดื้อ อันนี้ฝีมือชมพู่นะครับ หลังจากที่ไม่มา7 ปี ดูซิว่าจะลืมหรือยัง ลืมแล้วข้าวอันใหญ่เกียร์ ลืมละลืมหมดแล้ว ลืมนะ ลืมไหม ชื่อจริงชื่ออะไรเนี่ย พัด อะไรวะ กัญญาพัฒน์เหรอใช่ไหม กัญญาพัฒน์สิริบุตรนะครับ ยังเงียบเหมือนเดิมเป็นคนไม่ค่อยพูด ชมพู่ต้องหัดพูดเยอะๆนะเป็นครูนะพูดน้อยไม่ได้นะ เดี๋ยวเด็กแย่งพูดหมด เราต้องพูดเยอะๆ แข็งยัง16 ธันวาอย่าลืมพาปอเปี๊ยะมานะ ลุงจะรอ ม้วนไหมเนี่ย ถ้าเกิดทำช้ามันก็จะไม่ค่อยม้วนหรอกมันจะแตก เพราะว่าไอติม มันแข็ง มันไม่นุ่ม เบี้ยวละเบี้ยวละเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ เฮ้ยเลี้ยวมานี่แล้ว เห็นไหมล่ะล้างเวทีไปนานลืมเลยทำไม่ได้ละ ต้องรีบเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งแข็งไปใหญ่คราวนี้จะยิ่งม้วนยากไปใหญ่ แข็งไหมล่ะ ทำช้า มันก็เลยแข็ง ที่พอจะเค็มได้โอ้ยยังไม่หมดเลย ชมพู่บ้านอยู่ไหน
อยู่ตำบลบ้านใหม่
บ้านใหม่ไกลไหม มันอยู่ตรงไหนฮึ มันอยู่ตรงไหนครับ
นะ
บ้านใหม่มันอยู่ตรงไหน
บ้านใหม่ศรีสารเริงครับ ศรีสารเริงวัดศรีสารเริงนะครับวัดเรียบอะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่วัดเรียบวัดไอ้วัดหงส์นะครับ
วัดหงส์ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นี่
ไม่ไกลหรอกครับเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับ
เออไม่ไกล
ตรงข้ามนี่
เออเนี่ยข้ามถนนไปก็ถึงละ
ครับข้ามหนไป
แล้วอยู่บ้านใกล้กันหมดเลยไหมทุกคน
ครับในละแวกเดียวกัน
อ๋อ วัดหงส์ผมเคยไปงานเพื่อนครูเขา
นั่นแหละครับ
อยู่
วัดหงส์สวยมาก
แข็งไหมล่ะม้วนยากไหมล่ะ ยากไหม ต่อไปลุงไม่เรียกชมพู่แล้วนะลุงเรียกกัญญพัฒน์ <laughs> ดีไหม จะเรียกเต็มยศเลย แปลว่าอะไร
สองมือลูกสองมือลูกนี่แหละเอออย่างนั้นน่ะ สองมือกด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 ดันดันเลย
มันแข็งหมดแล้วทำช้า
มันแข็ง
ต้องรีบทำเร็วกว่านี้
ครับ
ตอนนั้นที่มามันเหมือนกับอากาศร้อนไหม ถ้าอากาศเย็นอ่ะยิ่งแข็งเร็ว
เออนั่นแหละสองมือ
มันเป็นความเละมากดู ซะก่อน เละขนาดไหน บีมอยู่ปไหน
อยู่ ป.6
ป.6 ปีหน้าก็ขึ้นม.1แล้วสิ โอ้ยเพราะขึ้นม.1แล้วก็ไม่มาทำแล้วแหละ ส่วนใหญ่จะมีแต่ประถมทำพวกม.ไม่ค่อยสนใจ
ครับ
ไม่สนุกแล้ว ไหวไหมเนี่ยให้ลุงช่วยไหม โอ้แข็งจริง
แข็ง
ยิ่งทำช้ายิ่งแข็ง เฮ้ย พูดตักใส่แก้วนะ เละมากนะครับ ไม่มานานมากลืมหมดแล้ว